สวัสดีค่ะ พี่ผึ้งนะคะ ช่อง Funny DIY ค่ะ วันนี้พี่ผึ้งมีผลงานชิ้นล่าสุดจะมารีวิวให้ชมกันค่ะ เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ มันก็คือสกุชชี่รองเท้าคาบิบาลาซานค่ะ นี่นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้มาถ่ายทำนอกสถานที่นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเนาะไม่ว่ากันนะคะ อ่า เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูค่ะ ว่าพี่ผึ้งทำยังไงนะคะ ไอ้เจ้ารองเท้าคาบิเนี่ยค่ะ ก็คือเริ่มต้นมานะคะ พี่ผึ้งไปดูจากเว็บไซต์นะคะ ว่าเอ๊ะรองเท้าเอ้ยอะไรนะสกุชชี่ที่เขาฮิตๆกันนะคะ มีอะไรบ้าง พี่ก็ไปสะดุดตากับไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ รองเท้าคาบินี่นะ หน้าตาน่ารักเชียวก็เลยอยากจะเอามาลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ไปเจอฟองน้ำนะคะ เป็นเหมือนฟองน้ำอาบน้ำมันเนาะ ก้อนกลมๆเหมือนลูกบวบอะค่ะ ก็เอามาตัดให้มันได้รูปทรงตามเหมือนรองเท้าเหมือนแบบเขานะคะ อันนี้อาจจะต้องใช้ฝีมือในการตัดทำนานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้กว่าจะได้ออกมานะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรค่ะ เซาะร่องนะคะ เซาะร่องข้างด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้างเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนาดประมาณฝ่ามือนะคะ พอได้รูปเสร็จแล้วพี่ผึ้งก็เอามาลงสีค่ะ ทาทับด้วยสีขาวก่อนนะคะ ใช้สีอะคริลิกนะคะ ทาสีขาวทับประมาณสามชั้นนะคะจนแห้งดีแล้วนะคะ พี่ผึ้งถึงจะเอาสีฟ้าค่ะ มาทาทับด้านนอกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาเขียนซีดีค่ะ มาวาดหน้าตานะคะ มันอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเออออกมาแล้วมันก็น่ารักดีไปอีกแบบนึงเนาะ ส่วนหูนี่ก็ใช้เศษฟองน้ำอะค่ะ ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ใช้กาวแปะนะคะ ตอนนี้ทำออกมาแล้วใช้เวลาประมาณสามวันนะคะ กว่าจะได้เจ้าตัวนี้ออกมานะคะ ลองเอามาเทสดูนะคะ ว่ามันสโลว์ดีหรือเปล่านะคะ พี่ผึ้งว่าอันนี้ ตอนที่ทำอะค่ะ พี่ใช้สีอาจจะทับมาหลายชั้นไปหน่อยนะคะ เวลามันบีบมันก็เลยดูเหมือนแข็งๆนิดๆนะคะ ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเป็นแบบฟองน้ำที่เขาใช้อาบน้ำอะค่ะ มันก็อาจจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็น่ารักดีนะ ถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจอยากจะทำอะค่ะ ลองมาเม้นใต้คอมเมนต์ดูนะคะ ถ้ามีคนสนใจเยอะๆ เดี๋ยวพี่ผึ้งจะมารีวิวการทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า วันนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ